อันนี้จะเป็นเซตคำศัพท์อาชีพ ซึ่งอาชีพก็จะมีแบ่งเป็นผู้หญิง ผู้ชาย เราจะแบ่งเซตเป็นลงท้ายด้วย ns กับลงท้ายด้วย ia ซึ่งลงท้ายด้วย ns อ่ะ มันก็จะเป็นผู้ชายใช่ไหม ลงท้ายด้วย ia ก็จะเป็นผู้หญิง คำแรก καθηγητής กับ καθηγήτρια แปลว่า ครูหรือศาสตราจารย์ที่มากกว่า ม.ปลายขึ้นไปอะ Κομμωτής κομμώτρια แปลว่าช่างตัดผม Φοιτητής φοιτήτρια แปลว่านักศึกษา ก็คือนักเรียนที่อยู่ในมหาลัย Εργάτης εργάτρια แปลว่าพนักงานโรงงาน Πωλητής πωλήτρια พนักงานขายของ Αθλητής αθλήτρια แปลว่านักกีฬา คำศัพท์ชุดต่อไปจะเป็นคำศัพท์ที่ถ้าเป็นผู้ชายจะลงท้ายด้วย os ถ้าเป็นผู้หญิงจะลงท้ายด้วย alpha Σερβιτόρος σερβιτόρα พนักงานเสิร์ฟ Νοσοκόμος νοσοκόμα พยาบาล Δάσκαλος δάσκαλα ครูที่สอนมัธยมต้นลงมา Άνεργος άνεργη ไม่มีงานทำ Μάγειρας μαγείρισσα คนทำอาหาร ต่อไปเป็นอาชีพที่ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ใช้ศัพท์คำเดียวกัน Δικηγόρος ทนาย Ηλεκτρολόγος ช่างไฟฟ้า Οδηγός พนักงานขับรถ Μηχανικός วิศวกร Γιατρός หมอ Υπάγγελος พนักงาน Ηθοποιός นักแสดง Αρχιτέκτονας สถาปนิก Γραμματέας เลขา